ทองหยดกับพี่ทองแท้นั่งคุยอะไรกันลูกฮะ แม่กิ่งพามาดูเด็กๆเล่นกันในเวลาที่ฝนกำลังตกแรงค่ะ ฝนตกตอนเย็นค่ะ เล่นกันคึกคักคึกคักเบาๆ กับบรรยากาศชุ่มฉ่ำนะลูกนะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ ทองหยอด มานั่งที่ตักแม่อ้อนแม่ ทองเติมทองเต็มคึกคักคึกคักใช่ไหมลูก ไหนไหนทองหยดทองหยดค่ะทองหยดก็เล่นคึกคักคึกคักเหมือนกัน ส่วนทองเติม เล่นซองขนมเลียพอดีแม่เพิ่งให้กินขนมเลียกันไป ไหนทองหยดซ่อนตัวอยู่ตรงไหนเอ่ยเห็นไหมคะ เห็นมุมโซฟาไหมเขาแอบซ่อนเมื่อกี้เขาแกล้งพี่ทองแท้ เล่นคึกคักคึกคักอยู่คนเดียวไหนใครอยู่ใต้ผ้าลูกใครอยู่ใต้ผ้าออกมาเร็ว ออกมาออกมา เร็วๆสาวน้อยทองหยดของแม่ออกมาเร็ว ค่ะอยากเล่นกับเขา ไหนพี่ๆไปไหนกันหมดมาเล่นกับหนูหน่อย พี่ๆมาเล่นกับหนูหน่อยเร็ว ส่วนทองเติมกับทองเต็มเล่นคนเดียวไม่สนเล่นซองขนมกัน โดยที่ไม่สนใจ แต่คนนี้หาเพื่อนเล่น ทองเพิ่มเล่นกันเนาะเล่นกับลูกเบาๆสิลูกหืม ปุยมุยปุยมุยแต่ละคน เล่นในวันที่ชุ่มฉ่ำนะลูกนะ เมื่อกี้ฝนตกแรงมากเลยค่ะ แต่ว่าตกแรงยังไงบ้านแม่กิ่งน้ำก็ไม่ท่วมค่ะ เด็กๆเล่นกันคึกคัก กระโดดวิ่งเล่นกับพี่ทองก้อน สาวน้อยของเรา ซุกซนตามประสาเขาค่ะ จะแย่กับแม่ทองเพิ่มเหรอลูก แย่กับแม่ทองเพิ่มเหรอเราเนี่ยเก่งไปทุกอย่างเลย ไม่เอาทองมาดไม่เอาลูกทองมาดจะมาไอ้นี่แย่งโทรศัพท์แม่ แล้วทองเต็มเหนื่อยแล้วเหรอลูก อุ้ยทองมีไปไหนมา ทองมีไปไหนมาฮะ สงสัยหลับค่ะเมื่อกี้เขากินขนมกันไม่มีทองมีมา สงสัยหลับอยู่ข้างบนเพิ่งจะตื่นลงมา ทองเติมก็คึกคักคึกคักอยู่คนเดียว ทองมาดอะไรเนี่ยลูกหืม ทองมาดก็จะเคลียร์แต่โทรศัพท์แม่อยู่นั่นนะคะ เล่นกันแบบเบาๆ เล่นกันในวันที่ชุ่มฉ่ำใช่ไหมลูก เล่นกันในวันที่ชุ่มฉ่ำฝนตกแม่ ข้างนอกฝนตก เย็นฉ่ำเลย พวกหนูโชคดีนะลูกที่ไม่ได้ต้องไปตากฝน ไม่ต้องไปตะลอนตะลอนตากฝนหาที่หลบฝน ฮะ อู้ยทองแท่งของเราเพิ่งจะตื่นค่ะ ทองแท่งก็เพิ่งตื่น เวลาเห็นฝนตกทีไรก็นึกถึงเด็กๆที่เขาไม่มีบ้านให้อยู่ค่ะ น่าสงสารพวกเขา ไม่รู้จะหลบฝนยังไงกัน แล้วก็มาเห็นลูกๆของตัวเองก็รู้สึกว่าพวกเขาก็โชคดีมากๆที่ได้มาอยู่บ้านแม่กิ่ง มีที่หลบแดดหลบฝน ยังมีแมวจรอีกเยอะแยะค่ะที่เขาไม่มีที่อยู่อาศัย แต่เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยไหวช่วยได้ค่ะ อย่างของบ้านแม่กิ่งตอนนี้ก็26ชีวิต เห็นเด็กๆทุกคนแข็งแรงดีมีความสุข เราคนดูแลเขาเราก็มีความสุขตามค่ะ พี่ทองก้อนแต่งตัว